ความคิด คำนึงถึงเธอทำไมมันดับอ่ะ มือโดนอะไรปะ เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
พี่อู๋ไม่ให้อัดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน พี่อู๋บอกเออมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาละสิ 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 บอกเขายังบอกเขายัง
เดี๋ยวพี่อู๋แป๊บนึง เมื่อกี้ยังเล่นได้อยู่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเอ๊
อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยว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 รอสักครู่นะฮะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับครับครับ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ เราจะร้องเพลง นี้เป็นการซ้อมนะซ้อมร้องให้
ครับยัง
ให้คนอื่นฟัง
อ่ะซึ่ง ตอนนี้ไม่ติดแล้วล่ะ
ต้องบอกว่าเพลงอะไรด้วยเออ
ครับ
เขาให้ไหม
เดี๋ยวนะรู้สึกเขาจะไม่
เขาให้ร้องไหม
เขาจะไม่ให้นะอยู่นะ ได้สิ
เขาให้ร้องไหมนะ เขานี่ใครเอ่ยเออ
อืม ความคิดคำนึงถึงเธอ คิดถึงเสมอ เมื่อจากกัน วันตื่นคืนฝัน นับฤดูกาลผ่าน คงอีกนาน กว่าจะได้เจอ ความคิดคำนึงถึงเธอ คิดถึงเสมอ เมื่ออำลา ลมเป่ากระซิบแผ่ว เราจะบอกว่า สุดไขว่คว้า หนทางอีกไกล จึงวอนสายฝนที่หล่นร่วง ฝากทวงสายน้ำหลั่งไหล ยืนยันสัญญา หากคืนกลับมาได้ จะเช็ดน้ำตาให้ ทดแทน ความคิดคำนึงถึงเธอ คิดถึงเสมอ เมื่ออำลา ลมเป่ากระซิบแผ่ว เราจะบอกว่า สุดไขว่คว้า หนทางอีกไกล จึงวอนสายฝนที่หล่นร่วง ฝากทวงสายน้ำหลั่งไหล ยืนยันสัญญา หากคืนกลับมาได้ จะเช็ดน้ำตาให้ ทดแทน ยืนยันสัญญา หากคืนกลับมาได้ จะเช็ดน้ำตาให้ ทดแทน ความรักเลยผ่านไป หากเธอยังจำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจ ของความคิดถึงลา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  เหมือนลมพัดเลยผ่านไป หากเธอยังจำเพลงนี้ได้ คิดถึง
โอ้โห
โอเค
ชื่อเพลงว่า
ลาลาลา
แต่งโดย
คุณกรวิกครับพี่สันติ เศวตวิมลแล้วก็ผมช่วยในเรื่องของการทำ
ดนตรีเรียบเรียงเสียงประสาน
ทำ
ทำนองอืม
ทำนองครับ ครับ
ในเวลาแค่เพียง
ก็ ในเวลาแค่เพียงยังมีลมหายใจอยู่ครับไม่ไม่ไม่กี่วัน ครับแล้วมีมีน้องช่วยกันทำคนหนึ่งชื่อน้องจุ๋มนะเป็น เป็นน้องรักของพี่อู๋อีกคนหนึ่งครับ
อืม แต่เพลงนี้ได้ข่าวว่าจดเนื้อตอนที่ขับรถอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม พี่สันติโทรมาบอก
บอกนึกอะไรออก
อืม
คิดถึงอูมันแล้วก็ ทำอะไรอยู่บอกขับรถเดี๋ยวพี่มึงจอดจอดจอด จดเลยเอาปากกามาจดแล้วแกก็ฮัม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 ร้องเป็นคำร้องร้องเป็นทำนองแบบเร็วๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปจัดการเรียบเรียง ใหม่ แล้วก็เอามาให้แกตรวจ
อืม
แกฟังแกก็บอกโอเค
อืม
อ่ะก็ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะโดน ฮะ ก็ก็ตั้งใจทำครับทำทำให้พี่อู๋ ได้ได้หมายความว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเพลงลมหายใจภาคสองต่อไป
นี่คือครั้งแรกที่ได้ฟังเลยนะ นี่คือครั้งแรกนะใช่ไหม
ฮะใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเหมือนแบบ master demo
demo ครับแต่อันนี้ยังไม่ได้บันทึกแต่ก็ก็คือทำดนตรีในระดับหนึ่งครับ
ไม่ในคลิปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> ที่เต๋าร้องจบเพลง ได้แต่ไม่รู้ตอนร้องจริงจะจบไหม
ครับผมต้องต้องต้องคอยลุ้นดูครับ ขอบคุณมากครับพี่แก้วโอ้โหพี่แกล้งผมอีกแล้วผมกำลังจะซ้อมผมยังไม่ได้ซ้อมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ